สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่ที่ทำงานของเราอีกครั้งนะคะ เราจะชวนเพื่อนๆมาทำกระทงใบเตยกันนะคะ วันนี้ในครัวมีออเดอร์มาให้ทำกระทงใบเตยสำหรับใส่ขนมจำนวน หนึ่งพัน ใบนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาวัตถุดิบที่จะใช้ทำกระทงกันเลยค่ะ อันนี้เป็นใบเตยที่เราปลูกไว้นะคะ จริงๆแล้วเราปลูกไว้เยอะกว่านี้นะคะ แต่วันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ เราจะมาตัดใบเตยไปทำกระทงกันนะคะ โดยตัดทีละใบนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็นำไปทำกระทงนะคะ กระทงมีสองแบบนะคะ เป็นแบบสี่เหลี่ยม แล้วก็แบบสามเหลี่ยมนะคะ แต่วันนี้เราจะทำแบบสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบนะคะสำหรับที่จะวัดขนาดของกระทงค่ะ เราก็จะใช้แบบนี้แล้วก็พับใบเตยตามแบบนะคะ แล้วเราจะได้ขนาดตามแบบเลยนะคะ พับสี่ครั้งนะคะ แล้วเราก็ตัด แล้วเราก็ตัดไปแค่ครึ่งใบนะคะ ตัดสี่ครั้งค่ะ ตามรอยที่เราพับไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับให้เข้ามุมกันนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เย็บให้เป็นรูปดอกจันนะคะ เย็บเป็นกากบาทก่อนนะคะ แล้วก็ไขว้ไปไขว้มา ก็จะเป็นรูปดอกจันค่ะ นี่ก็จะเก็บได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดได้ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนการเย็บ ต่อไปก็จะเป็นการขัดก้นกระทงนะคะ ตัดใบเตยให้ชนกันนะคะ วัดดูค่ะ ถ้ามันทับกันเยอะก็ตัดออกนะคะ ให้ใบชนกันพอดีค่ะ ส่วนที่เกินคือตัดออกนะคะ แล้วก็ขัด เนี่ยค่ะ แล้วก็แต่งริมนิดหน่อยให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งกระทงค่ะ แล้วก็แต่งมุมนิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ สวยงามค่ะ พร้อมใส่ขนมแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ